เอ๊ะกริ๊งเครื่องนี้
สวัสดี เรา เก๊ะ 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 มาลงถ่ายวิดีโอ จริงไม่อยากถ่ายหรอกนะ มันเลอะเทอะ แต่เนี่ย ทนไม่ไหวจริงๆ ไอ้โจอะ ไอ้โจอะ โจอะ โจโจ้ซังอะ เนี่ย มันทำกูไว้เยอะอะ ไม่ค่อยอะเท่าไหร่นะ จริงก็น่าเบื่อมาก โจโจ้อะ ชอบทำตัวน่าเกรงขามอะ จริงเราไม่ค่อยอยากว่าหรอก จริงเรากลัวมันนะ เห็นตามันทีไรอะ ตกใจทุกที แต่ โอ้ วันนี้ไม่ไหวอะ ก็เลยต้องมาระบายอะ บอกอยากให้มันลดตาหน่อยอะ อยากให้มันลดตา จะได้ไม่ต้องที่เดือดร้อนใครอีก เข้าใจป่ะ เข้าใจป่ะโจ โจให้มึงดูอยู่นะ เข้าใจป่ะ โอเคป่ะ โอ้โห ลงคลิปให้เนี่ย เนี่ย เรานะ เคลียร์ เคลียร์ ถ้าอยากมีเรื่องนะ โทรมาเลย 084 777 7777 โทรมาเลย ไม่ติดหรอก เปลืองตังค์ อย่าโทรมา เคลียร์ป่ะ ถ้าเจ๋งจริงอะ ลงอีกคลิปมาเจอกูได้ เคป่ะโจ แค่นี้ เนี่ย แค่เนี้ย บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ